กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยนะทุกคนอยู่กับไอเชียนด้วยอยู่กับผมน้อยๆสวัสดีนะ อยู่กับผมน้อยๆนะครับผมแล้วก็ไอเชียนด้วยนะครับผมแล้วก็
ขอขยับไปทิ้งแป๊บนึง
นุพาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลีนะครับผมเราจะไปสั่งเคสให้กับไอเชี่ยโม่แล้วไอสัตว์ส้นตีนด้วย ไปเดี๋ยวไปเลย พี่รอจริงๆนะน้อง ไอ้เชี่ยรอจริงกูแพ้รอจริงไอ้สัตว์ นะโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลีแล้วนะครับผม เราก็อยู่ที่ร้านเค้กแล้วนะครับ
ทำเค้ก
เดี๋ยวเราจะเข้าไปสร้างเค้กนะครับ
ปอนด์เดียว160 2 ปอนด์320จะเอากี่โมงเขียนให้นะครับ เอาวันนี้ก่อน
วันนี้เลยครับ
กี่โมงตอนแรงนะครับนะ
5 โมง 6 โมง
ครับผมได้เลยเดี๋ยวพี่เขียนเวลาตามนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม
เชียร์โม โอเค
โอเคครับเดี๋ยวเราขอตัว สั่นกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นเลยแล้วกันโอเคเจอกันครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็จะไปนะครับผมเนี่ยผมเราอยู่กับนุพานะครับแล้วก็
สวัสดีครับผมนพาบอย
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะขอตัวขับรถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับผม ไปแล้วครับผมโอเคครับผมตอนนี้เราก็จะขึ้นไปเอาเคสที่เราสั่งไว้เมื่อเช้ากันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเรียกเจ้าของ เรียก
เอาเค้กครับผม
รอครับผม
เราพี่มาแป๊บเนาะ
199 ไม่ใช่ครับ
เขาบอกว่า 199ครับเขาโทรไปบอก
199 อ๋อ
เขาบอก 199ครับ
ครับผม
บาทผมไม่ได้มาตัวไม่ได้
ครับผม
ครับผม
บอกเป็นยังครับ
โอเคครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบครับ
ครับผม
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เคสมาแล้วครับผม หล่อจริงครับผมผมไม่หล่อจริงๆครับผม
เมื่อกี้เขาบอกว่า160นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตนะครับ 199นะครับ1
ช็อกโกแลตนะครับ
ปอนด์ เขา ตอนผมสั่งนี่อยู่อีกคนนะครับแล้วก็ผมมารับก็อยู่อีกคนเขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปหาซื้อเทียนให้ไอเชี่ยโมนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผมแล้วหล่อจริงครับผมผมไม่หล่อจริงๆมาเอาเคสแล้วครับ
ใช่ไหมล่ะ เรา
เดี๋ยวหัดไปก่อนนะครับ
เชิญ
โอเคครับตอนนี้เราก็จะขึ้นไป พี่ครับมีเทียนไหมครับ
เทียนวันเกิดนะครับ
มีครับ
อ๋อ
เป็นตัวเลขหรือเปล่าหรือว่าเป็น
เป็นตัวเลขก็ได้ครับ
ตัวเลขอายุเท่าไหร่
โอเคนะครับ
หนึ่งแล้วก็
อายุ 14 ครับผม
24นะ
โอเค เท่าไหร่ครับ
2 อัน 20 บาทครับ
20 บาท
ไม่จบไป
80 บาทครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอครับ
โอเค จะมาเทียน
เทียนด้วยลูกใส่ข้างบนก็ได้
ครับผม
ครับผมขอครับ
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว เราก็เดินทางกลับกันเลยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะกลับกันเลยนะครับผม ผมหล่อจริงๆนะครับผมไม่ได้โม้นะครับ
เอามาสัตว์
ไปกันเลยครับผม
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้นี่ครับเข้ามาในป่าแล้วนะครับขอบ่นหน่อยแล้วนะครับ เราจะไป เซอร์ไพรส์วันเกิดไอเชี่ยโม่นะครับนี่ครับเรามาป่าครับดูครับ นี่ครับเรามาป่าจริงๆนะครับ
ไม่ได้พูดเล่น
มันมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน ดูครับ
บ้างมันก็มีผมก็ไม่ไป
บ้านมันก็มีมันไม่อยู่นะครับตอนนี้เรามาป่านะครับนี่ครับ มันมาป่าแล้วมันยังฝากซื้อของด้วยนะครับดูครับทุกคนนี่ครับนี่ครับ เป็นกรรมของผมจริงๆครับทุกคน
หลังโลกก็มีครับทุกคน
หลังรถมันฝากซื้อเยอะแยะครับน้ำแข็งเป๊ปซี่อะไรก็ไม่รู้ครับน้ำโคก เวรกรรมของผมจริงๆไม่น่าเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ตัดไปตอนที่เราไปถึงเลยนะครับ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ จะไปเซอร์ไพรส์ไอเชี่ยโม่นะครับผม เดี๋ยวเราขอจุดไฟก่อนนะครับ ตอนนี้เชี่ยโม่อยู่นั่นนะครับ แป๊บนะครับ ไอเชี่ยโม่อายุ14 ปีนะครับแต่ว่าเราจะสลับให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ไม่สนทุกคนแล้ว Happy birthday to you. Happy
มาตักวัด
birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. โอเคครับผมตอนนี้เราก็
สุขสันต์วันเกิดครับผม
สุขสันต์วันเกิดเชี่ยโม่ไอ้สัตว์
สุขสันต์วันเกิดไอ้เชี่ยโม่ครับผม
มาหรือเปล่าวะ
ตีว่ะ
เชี่ยโม่
เชี่ยโม่แล้วดูนะ
สุขสันต์วันเกิดอายุ 41 ปีครับผมอายุ
อายุ 41
41
41
ปี
ปีครับ
ปีครับ
ครับ
ผม
ดูครับผมแก่ตายไอ้เหี้ย
โอ้แก่กว่าผมไปแล้วครับทุกคน
ไม่รู้
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายอ๋
ว่าจะแก่ตายแล้วผมดูว่าจะ
เฮ้ย
อ
ตายก่อนนะครับผม
โอเค
ขอพรนะได้
ขอ
โอเค
ขอพรได้
พอครับ
กูอวยพรให้มึงไปดีเว้ยไม่ใช่ ไอ้เชี่ยเฮ้ย
ไอ้ปอนชื่ออะไรวะ
พูดไปต้นเลยขอให้มันโชคดีไหม
ไอ้เหี้ยมึงขอพรดีๆนะมึงอยากขอหยีในหยีในไม่อยากขอ
โอเค
โอเคครับผม
เงินน้อยครับผม
ขอพร
ขอพอยกันเหรอ
อธิษฐานดิสัตว์
ก็เพราะนั่นเรื่องโง่
อธิษฐานมันก็
อธิษฐาน
เสร็จแล้วมันก็เป่า
มึงก็
อธิษฐานในใจ
เค้กดีวะ
ไอ้เชี่ยมันเกินว่ะมันเกินว่ะ
อธิษฐานยังไงวะ
เนี่ย อธิษฐานไงก็ได้เลยเรื่องของมึง
โอ้ยอธิษฐานยังไงวะ
ก็เรื่องของมึงเด็กควาย
ขอให้มึงโชคดีอะไรก็ได้สัตว์สัตว์สัตว์
ขอให้กูสอบ
ขอให้มึงไอ้สัตว์
ขอให้กูสอบผ่าน
ขออะไรก็ได้เหี้ย
มึงเลยนะ
ขอชื่ออะไรวะ
มึงหลับตาแล้วขอพรดิสัตว์
มึงขออะไรเหี้ย
มึงจับไว้ดิ
มึงหลับตา
จะอะไร
มึงจับแค่ไว้มึงหลับตาไอ้เหี้ยมึง
ก็ขอให้
แล้วมึงพูดในใจก็ได้เหี้ยมึงพูดในใจก็ได้
หลับตามึงไม่ต้องพูดก็ได้สัตว์ สัตว์มึง ถ้ามึงขอพรเสร็จแล้วมึงบอกกูด้วยแต่ว่ามึงอย่าเพิ่งลืมตาอะไรเหี้ย
เนี่ยนะ
มึงอธิษฐานเลยมึงหลับตาไอ้สัตว์
ดูนะครับ
บ๊ายบายอ่ะ
มาแล้ว
ไม่มึงหลับตามึงหลับตาอธิษฐาน
โอเค มึงเกินแล้วมึงเกินแล้วมึงเกิน
ขอให้กูมีความสุขมากๆเลยนะครับ
เนี่ย40
ที่ว่าอะไร
เนี่ย40
ขอให้กูมีความสุขมากๆเลยนะ
What the fuck? Happy birthday ว่ะ
เออเดย์เว้ย
Happy birthday
ไอ้เป่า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 
เค้กเลยสัตว์
เป่า
โอ้ย Happy birthday
Day to you
เชียโม
โอเคครับผมแล้วก็
มีความสุขมากๆครับ
เชียร์แม่มึงอ่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยครับโอ้ย
ไอโม่ครับไอโม่ครับ
โอ้ยร่ามาแล้วครับผมทุก
ไอโม่ครับ
มาแล้วครับ
คน โอ้ยดูครับไอ้ร่ามาแล้ว
ไอโม่ครับ โอเคครับผมโอเคถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝาก ขอให้เชี่ยโม่ตั้งใจเรียนแล้วก็ขยันเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับผมโอเคเจอกัน
ซื้ออะไรมาวะ
เฮ้ยซื้อแอลกอฮอล์
ตั้งใจเรียนนะครับถ้าเขาอยากได้อะไรก็ขอให้มันทำงานเอาเองนะครับโอเคครับ
โอเค
อยากได้อะไรมึงทำงานเอาเองได้สัส
ผม
มึงซื้อให้กูหน่อยดีเว้ย
เฮ้ย
มึงอยากได้อะไรมึงอยากได้อะไร
ซื้อให้กูหน่อยดีเว้ย
เฮ้ยไม่อยากโดนเลยเฮีย
โอเค
โอเคเจอกันคลิปวิดีโอหน้าผมบ๊ายบายครับ
โอ้หน้ากูเละหมดเลย
ฝากกดติดตามช่องน่อๆแล้วก็ YouTube น่อๆด้วยนะครับผม Happy Birthday เชี่ยโม่ครับผมบ๊ายบาย
ว่าไงครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราจะให้ไอ้โทนี่
โทนี่
โอ้ยพอมาเกิดให้ไอ้เชี่ยโม่หน่อยแล้วกันไอ้สัตว์เอ้ย
โทนี่เหรอ ขอให้ได้เมียไวๆสัตว์โม่ มาเลยมาเลย
โอเคครับเดี๋ยวจะให้ไอ้ลูกพี่มันอวยพรมาเกิดให้ไอ้สัตว์คนนี้หน่อยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ถ้าโตขึ้นก็อย่าทรยศควยตัวเองนะครับ
ไอ้สัตว์
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
โอเคครับเดี๋ยวจะให้เชี่ยหน้าอวยพรมาเกิดให้เชี่ยโม่หน่อยนะครับผม
ขอให้ท้อก่อนแต่งครับผมท้อก่อนแต่งครับผม
ไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวจะให้เชี่ยน้อยมาอวยพรมาเกิดให้เชี่ยโม่หน่อยแล้วกัน
ก็ขอให้โม่มันเลิกกวนตีนบ้างนะครับ
แค่นี้ครับง่ายๆนะไอ้เชี่ยโม่มึงฟังไอ้เหี้ย ครับเดี๋ยวให้แต้มต่อเลยครับ
ก็ขอให้เชี่ยโม่มันเลิกชักว่าวด้วยครับสิวขึ้นเต็มหน้าเลย
สายไอ้เหี้ย โอ้ยเฮีย
ทำไม
โอเคครับเดี๋ยวให้เชียร์ลูกครับผมลูก
โอเคนะครับก็ขอให้เชฟโมตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ
ละลาย
เรื่องกวนบาทาก็เบาได้เบานะ ระวัง ส้นตีนจะไปเข้าเบ้าหน้ามันนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ขอให้มันโชคดีครับผมในชีวิต
เดี๋ยวผมจะอวยพรวันเกิดให้เชี่ยโม่นะครับผมขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับผมฝากถือไอ้เชี่ยโม่นะครับผมผมอยากย้ายฝันคันล่างไปไว้คันบนนะครับผมสัตว์เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมเยี่ยโอเคนะผมคำที่เราใช้พูดกันก็เป็นกลุ่มเพื่อนๆกันนะครับผมพูดเล่นๆอะไรแบบนี้นะครับผมปกติพูดก็เพราะกว่านี้นะครับผมยอมรับว่าเพราะวันนี้นะครับผมแต่อันนี้ก็เป็นการแสดงนิดหนึ่งนะครับผมโอเคครับ
ก็ขอ ครับขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับทุกคน
โอเคครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม